อ่านะครับก็สวัสดีนะครับเราก็กลับมา คุยกันต่อในคลิปที่สองนะครับของ อ่าเจาะข้อสอบในส่วนของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบนักวิชาการที่ดินกันนะครับ ก็มาถึงข้อที่สิบหกนะครับเหตุที่ทำให้นิติกรรมตกเป็นโมฆียะมีอะไรบ้างนะครับเหตุที่ทำให้นิติกรรมที่ตกเป็นโมฆียะแล้วสามารถที่จะบอก เลิกนิติกรรมนั้นได้นะครับก็คือหนึ่งนิติกรรมซึ่งได้กระทำโดยบุคคลผู้หย่อนความสามารถคือผู้เยาว์นะครับหรือคนไร้ความสามารถคนวิกลจริตหรือคนเสมือน ไร้ความสามารถนะครับถ้าคนเหล่านี้ไปทำนิติกรรมนะครับก็จะทำให้นิติกรรมนั้นมันตกเป็นโมฆียกรรมนะครับต่อไปนิติกรรมซึ่งกระทำโดยการแสดงเจตนาวิปริตนะครับ ในเรื่องของการทำนิติกรรมเนี่ยมันจะต้องมีการแสดงเจตนาออกมานะครับแต่ถ้าเจตนามันเป็นไปโดยวิปริตนะครับมันก็ย่อมที่จะทำให้ นิติกรรมนั้นมันไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งก็คือมีเกิดความสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์นะครับการแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของบุคคลหรือทรัพย์สินนะครับเป็นโมฆียะนะครับ โอเคต่อไปสองนะครับอันเนี้ยเขาเจาะลงไปที่เรื่องของคุณสมบัตินะครับเจาะลงไปที่เรื่องของคุณสมบัติของบุคคล ต่อไปก็ถูกฉ้อโกงนะครับการแสดงเจตนาเพราะถูกฉ้อโกงก็เป็นโมฆียะเช่นเดียวกันแล้วก็สามนะครับถูกข่มขู่อ่าก็ทำให้การแสดงเจตนานะครับมันไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของ ผู้ที่แสดงเจตนา เองนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็ทำให้นิติกรรมนั้นนะครับสามารถที่จะบอกล้างได้นั่นก็คือตามมาตราหนึ่งหกสี่นะครับบอกว่าการขู่ว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยมนะครับไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่นะครับก็คือว่าถ้าเกิดไม่ดำเนินการนะครับก็จะดำเนินการตามกฎหมายอันเนี้ยมันไม่ถือว่าเป็นการขู่นะครับเพราะว่าอันถ้าเกิดเขาไม่กระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่จะสามารถที่จะใช้สิทธิ์ ตามกฎหมายได้นะครับก็ถือว่าเป็นการขู่ตามปกตินิยมนะครับซึ่งไม่ถือว่าเป็นการทำให้มัน เป็นนิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะได้นะครับการใดๆที่ทำไปเพราะนับถือยำเกรงก็ไม่ถือว่าการนั้นได้กระทำเพราะถูกข่มขู่เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่น เราไปทำนิติกรรมนะครับกับผู้บังคับบัญชานะครับ ตรงนี้นะครับด้วยความที่ว่า เกรงกลัวนะครับหรือยำเกรงต่อผู้บังคับบัญชานะครับกลัวว่าผู้บังคับบัญชาจะไม่พอจงไม่พอใจอะไรบ้างแบบนี้นะครับก็ไม่ถือว่านิติกรรมนั้นมันตกเป็นโมฆียะนะครับอันนี้ไม่ถือว่าตกนะครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด ผลของนิ โมฆียกรรมนะครับมีผลอย่างไรเมื่อ การกระทำนิติกรรมลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะบุคคลหย่อนความสามารถหรือการแสดง เจตนาโดยวิปริตลงไปแล้วนะครับผลที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรผลที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นไปตามมาตราหนึ่งเจ็ดหกนะครับก็ทำให้โมฆียกรรมนะครับเมื่อบอกล้างแล้วให้ถือว่าเป็นโมฆะมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเพราะฉะนั้นโมฆียกรรมก็คือมันสามารถบอกล้างได้แล้ว การบอกล้างตรงนี้นะครับก็ถือว่ามัน ย้อนกลับไปจนถึง ในเริ่มแรกของการทำนิติกรรมนั้นก็คือให้ถือว่าเป็นโมฆะนะครับก็คือไม่มีผลทางกฎหมายมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับสาเหตุที่เขาให้มันมีผลเป็นโมฆะมาตั้งแต่เริ่มแรกเพราะว่าไอ้นิติกรรมที่มันทำลงไปแล้วมันเป็นโมฆียกรรมนั้นนะครับมันเป็นการกระทำของผู้ที่หย่อนความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เยาว์หรือคนวิกลจริตคนไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถก็แล้วแต่บุคคลเหล่านี้นะครับจะต้องได้รับการคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยให้ย้อนกลับไปจนถึง ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วก็ให้คู่กรณีนะครับกลับคืนสู่ฐานะเดิม นะครับถ้าเป็นการพ้นวิสัยที่จะกลับคืนเช่นว่านั้นได้นะครับอย่างเช่น <coughs> เป็นการนิติกรรมยก ยกยกวัวให้ไปตัวหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่าวัวตัวนั้นนะครับมัน ถูก ฆ่าไปแล้วนะครับมันถูกเอาไปทำเป็นอาหารไปแล้วนะครับก็ถือว่าการที่จะให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พ้นวิสัยไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันพ้นวิสัยที่จะให้กลับคืนสู่สภาพเดิมมาได้แล้วมันก็ต้องไปหาวิธีการในการชดเชยนะครับค่าเสียหายแทน ต่อไป <coughs> เรามาดูกันต่อที่ข้อสิบแปดนะครับระยะเวลาในการบอกล้างมีอย่างไรบ้างระยะเวลาในการบอกล้างก็คือตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งนะครับโมฆียกรรมนั้นจะบอกล้างไม่ได้นะครับเมื่อพ้นระยะเวลาหนึ่งปีนับแต่อาจ ให้สัตยาบันได้นะครับหรือเมื่อพ้นเวลาสิบปีนับแต่วันได้ทำนิติกรรมมันเป็นโมฆียกรรมนะครับ อ่าโมฆียะนั้นได้ทีนี้นะครับระยะเวลามันมีอยู่สองตัวก็คือหนึ่งระยะเวลาในการอ่า หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนับแต่เวลาที่อาจจะให้สัตยาบันได้แล้วก็สิบปีนับแต่วันที่ทำ นิติกรรมนั้นขึ้นมานะครับหนึ่งกับสิบ ข้อสิบเก้านะครับ บุคคลผู้มีสิทธิ์ที่จะบอกล้างนิติกรรมที่เป็นโมฆียะนะครับมีอย่างไรบ้างบุคคลที่จะบอกล้างก็คือประกอบไปด้วยนะครับ ในมาตราที่หนึ่งเจ็ดห้านะครับโมฆียกรรมนั้นบุคคลต่อไปนี้สามารถที่จะบอกล้างเสียก็ได้ หนึ่งก็คือในส่วนที่โมฆียกรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำของผู้ที่หย่อนความสามารถก็คือผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับ ผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้หรือในกรณีที่ตอนที่ทำนิติกรรมเนี้ยนะครับอายุสิบเก้าปี นะครับอายุสิบเก้าปีใกล้จะยี่สิบแล้วนะครับพอ สักพักหนึ่งก็คือบรรลุนิติภาวะขึ้นมาตัวของผู้เยาว์เองนะครับที่ บรรลุนิติภาวะขึ้นมาภายหลังเนี่ยก็สามารถที่จะบอกล้างนิติกรรมนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ นิ ทีนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่มันน่าน่าจำอีกตัวหนึ่งก็คือ อำนาจของผู้เยาว์นะครับในการที่จะบอกล้างก่อนที่ตัวเองจะบรรลุนิติภาวะถ้าตัวเองบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะบอกล้างได้ โดยแน่นอนอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ก่อนที่ตัวเองจะบรรลุนิติภาวะก็ยังสามารถที่จะบอกล้างได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่ได้บอกล้างโดยนะครับได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน ต่อไปนะครับบุคคลซึ่งศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถเมื่อบุคคลนั้นพ้นจากการเป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถแล้วหรือผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์แล้วแต่กรณีแต่คนเสมือนไร้ความสามารถจะบอกล้างก่อนที่ตนจะพ้นจากการเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้นะครับหากได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์นะครับก็เช่นเดียวกันกับในส่วนของผู้เยาว์นะครับถ้าเกิดเขาพ้นจากความเป็นบุคคลที่หย่อนความสามารถแล้วเขาก็สามารถที่จะ บอกล้างได้นะครับ หรือถ้าเกิดเขายังไม่ได้พ้นจาก ความที่เขาเป็นบุคคลผู้หย่อนความสามารถเขาก็สามารถที่จะบอกล้างได้แต่มันไม่ใช่ใช้เพียงแค่ดุลพินิจในการพิจารณาของเขาจะต้องให้ผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นผู้ดูแลเขานะครับเป็นผู้ให้ความยินยอมด้วยนะครับ ต่อไป บุคคลผู้แสดงเจตนาเพราะสำคัญผิดอันนี้ก็คือเรื่องของ ความ ย่อนเอ้ยความเป็นโมฆียะนะครับอันเนื่องมาจากการใช้เจตนาวิปริตนะครับ อ่า ถ้าเกิดบุคคลแสดงเจตนาเพราะสำคัญผิด หรือถูกฉ้อโกงหรือถูกข่มขู่นะครับบุคคลที่แสดงเจตนาเพราะสำคัญผิด ก็สามารถที่จะบอกล้างได้ภายหลังที่พ้นจาก ที่ทราบความสำคัญผิดแล้วหรือ ที่รู้ถึงคนฉ้อโจงที่คนฉ้อฉลที่เกิดขึ้นหรือพ้นจากการถูกข่มขู่นะครับตอนนี้ไม่กลัวแล้วก็สามารถที่จะบอกล้างในภายหลังได้นะครับต่อไปบุคคลวิกลจริตนะครับผู้ทำนิติกรรมมันเป็นโมฆียะตามมาตราสามสิบในขณะที่จริตของบุคคลนั้นไม่วิกลแล้วก็คือพ้นจากความหย่อนความสามารถเช่นเดียวกันนะครับถ้าบุคคลผู้กระทำนิติกรรมมันเป็นโมฆียะถึงแก่ความตายก่อนมีการบอกล้างโมฆียกรรมทายาทของบุคคลนั้นนะครับก็อาจบอกล้างโมฆียกรรมนั้นได้เพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือทายาทนะครับทายาทนี้ก็สามารถบอกล้างนิติกรรมได้เช่นเดียวกันแต่ในกรณีของทายาทนะครับจะสามารถบอกล้างนิติกรรมได้เฉพาะเมื่อตัวของบุคคลผู้ทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะนั้นนะครับได้ ตายไปแล้ว ต่อไป ข้อ ยี่สิบ นะครับ การบอกล้างโมฆียกรรมสามารถทำได้อย่างไร นะครับ การบอกล้างโมฆียกรรมสามารถกระทำได้โดยการแสดงเจตนาต่อบุคคลอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นการแสดงเจตนาโดยชัดแจ้ง โดยการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือโดยวาจาก็ได้นะครับ นิติกรรม ข้อต่อไปนะครับ นิติกรรมที่ผู้ใช้อำนาจทางปกครองทำแทนผู้เยาว์ไม่ได้ ได้แก่นิติกรรมอะไรนะครับ นิติกรรม ข้อนี้ก็เคยออกนะครับในส่วนของข้อสอบที่ดินนะครับ นิติกรรมที่ผู้ใช้อำนาจทางปกครองทำแทนผู้เยาว์ไม่ได้ก็คือ ขายแลกเปลี่ยน ขายฝาก ให้เช่าซื้อนะครับจำนองปลดจำนอง หรือโอนสิทธิจำนอง ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้นะครับ ก็คือในส่วนของสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนั่นเองนะครับ ต่อไปกระทำให้สิ้นสุดลงทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งทรัพย์สินของผู้เยาว์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ผู้เยาว์ไม่สามารถที่จะทำได้เองนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของการก่อตั้งภาระจำยอมสิทธิอาศัยสิทธิเหนือพื้นดินสิทธิเก็บกินภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินอื่นใดในอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายไปทั้งหมดนะครับหรือบางส่วนซึ่งสิทธิเรียกร้องที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินในอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ที่อาจจำนองได้หรือสิทธิเรียกร้องที่จะให้ทรัพย์สินเช่นว่านั้นของผู้เยาว์ ปลอดจากทรัพย์สินที่มีอยู่เหนือทรัพย์สินนั้นนะครับก็คือนิติกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหรือในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะต้องได้รับความยินยอมโดยหลักการแล้วก็คือมันเนื่องจากว่าไอ้ทรัพย์สินเหล่านี้นะครับมันเป็นทรัพย์ที่อ่า เป็นสิ่งจำเป็นต่อเจ้าของทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นทรัพย์ที่ มีราคา สูงเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มันยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับคนที่มันหย่อนความสามารถอยู่นะครับก็ ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ด้วยตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องได้รับการยินยอม ต่อไปให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกินสามปีนะครับจำไว้ว่า เลขสามนะครับก็คือเกินสามปีนะครับสำหรับการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ถ้าเกิดการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ที่เกินไปสามปีก็ จะต้องไปใช้อำนาจของศาลนะครับที่จะสั่ง ต่อไปการก่อตั้งสิทธิเพื่อมุ่ง ผลประการหนึ่งประการใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จำหน่ายจ่ายโอนนะครับขายฝากจำนองปลดจำนองโอนสิทธินะครับแลกเปลี่ยนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ต่อไปก็คือเรื่องของการให้กู้ยืมเงินนะครับให้โดยเสน่หานะครับก็คือเป็นนิติกรรมเกี่ยวกับการให้นะครับเว้นแต่จะเอาเงินของผู้เยาว์ให้ผู้แทน ผู้เยาว์เพื่อการ กุศลสาธารณะนะครับเพื่อการสังคมหรือตามหน้าที่ธรรมชัญญาทั้งนี้พอสมควรแก่ฐานานุรูปของผู้เยาว์นะครับไม่ใช่ว่าเอาทรัพย์สินของผู้เยาว์ทั้งหมดนะครับไป บริจาคนะครับ ต่อไปสัญญาคืออะไรนะครับสัญญาคืออะไรสัญญาก็คือเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของสัญญาเนี่ยนะครับนิติกรรมมันจะมีทั้งนิติกรรมฝ่ายเดียวแล้วก็นิติกรรมหลายฝ่ายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัญญาเนี่ยจะต้องเป็นนิติกรรมที่เป็นบุคคลสองฝ่ายหรือมากกว่าเท่านั้นนะครับมาตกลงกันจะเป็นสัญญาฝ่ายเดียว อันนั้นไม่ใช่สัญญานะครับ ต่อไปนะครับโดยแสดงเจตนาเสนอและสนองตรงกันก่อให้เกิดสัญญาขึ้นนะครับก็คือมีฝั่งหนึ่งเป็นผู้เสนอมีฝั่งหนึ่งเป็นผู้รับคำเสนอหรือเป็นผู้สนองนะครับก็ทำให้เกิดสัญญากันเกิดขึ้น ต่อไปผลของสัญญานะครับข้อที่ยี่สิบสามผลของสัญญามีอะไรบ้างผลของสัญญาก็คือหนึ่งนะครับก่อให้เกิดหนี้ขึ้นมาหนี้ก็คือมี ทั้งฝ่าย